ใครที่กำลังมองหาที่ดินติดถนนเชียงใหม่พร้าว หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง รบกวนเชิญชมแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลหนองจอม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ขาเข้าแม่โจ้ หากเดินทางจากตัวเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ ระยะทาง เจ็ด กิโลกว่า เดินทางประมาณ สิบห้า นาที ใกล้กับวงแหวนรอบ สาม จากแยกลิขิตชีวันมา เก้าร้อย เมตร ถึงที่ดินครับ ที่ดินจะตั้งอยู่เยื้องๆก่อนถึงกับศูนย์โตโยต้าสันทราย ซึ่งเลยที่ดินไปหน่อยจะเจอกับยูเทิร์น สามารถเข้าเมืองได้ง่ายมากครับ และบริเวณที่ดินจะมีทั้งโลตัสรวมโชค กาดรวมโชค โรงเรียนต้นกล้า ศูนย์บริการรถยนต์ต่างๆครับ จุดเด่นของทำเลที่ดินแปลงนี้ก็คือ ที่ดินแปลงนี้อยู่ท่ามกลางหมู่บ้านทั้งหมด สิบสอง แห่งเป็นอย่างต่ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้านอรสิน เดอะกรีน หมู่บ้านแคทริยา หมู่บ้านมรกต ทั้งหมดรวมกันไม่ต่ำกว่า สิบสอง แห่ง และท้ายแปลงที่ดินติดกับโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งกำลังจะก่อสร้างเร็วๆนี้ โดยตัวที่ดินหน้ากว้างติดถนนใหญ่ สามสิบสาม เมตร ลึก สองร้อยห้าสิบ เมตร ปัจจุบันถมสูงกว่าถนนใหญ่และที่ดินข้างเคียง บทสรุปนะครับ เรื่องทำเลถือว่าดีมาก เพราะก่อนจะถึงหมู่บ้านต่างๆ เกือบทุกครัวเรือนในหมู่บ้านในละแวกนี้จำเป็นต้องผ่านที่ดินแปลงนี้ หากท่านไหนสนใจรบกวนติดต่อเบอร์โทรที่ขึ้น ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด สอง สี่ สี่ หนึ่ง คุณภาคิน แจ้งว่าได้เห็นจากคลิปนี้จากคุณเหลียง จะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ